เขาลูกไม่เขาลูก
ตำบักหุ่งบ่ยาย
ตำกุ้งเอิมพี่น้อง กุ้งเอิมใส่กับปูดอง กินกับปิ้งปลาดุก
เบิ่งแน่ล่ะนี่ด้วยตำบักหุ่งก็ปีกปลาดุกลาวอยากให้เด้เนาะ
น่ากินจัง
จะสิให้เฮ็ดหยัง
กินบ่ได้เว้ย
กินได้ปะนั่นตัวปิ้งปลาซื้อ
โอกาส
ได้ยินสิอยากกินอันนี้
แต่ไม่จะ
ไปละ
ใส่สุรสหรอบ่ฮะ
ใช่แม่
ใส่
ใส่
แล้ว
แล้วเห็นอยู่
แล้วบ่
ใส่อีกเนี่ย
กินได้ไข่
ใส่หลายแต่หลายเด้อพี่น้องผงนัว
ดาว ไม่
ใส่จานบ่หรือใส่ถาด
เหลือหาเลยยังไง
ใส่ถาดเนาะ
อืมห้องก็หวานดีอ่ะ
อันนี้มันก็กินรส
ไปด้วย
แม่นเคยเขา
อืมใครบอกต่อตั้งเลยไม่รู้เสียค่ะ
ปูดองพร้อมได้ปูดองใหม่ๆ
อยากกินเนาะ
ว่าลูกสิมากกับซื้อกับปูดองมาดองไว้ ใส่ตำบักหุ่งกินยั่ว
เออแกนะ
เ
ๆลุย
แม่
ดี๋ยวเพื่อใจเนี่ย
ตัวแมวเนาะ
ตื่นหน่อยนะ ตื่นหน่อย
ใส่หน่อยบ่
ปูดองพี่น้อง
อีมาก
อืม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 คุณยังอยู่
อืม ก็ไป
ใช้แกเบิ่งกันนะ
ได้แค่ดอกที่แต่ละเป็นได้ไงอ่ะ อยากกิน
มันพี่น้องเบิ่งน้ำมันมัน
ไอ้โดงมาขายให้มึง
มีเยอะมาก
สั่ง
อืม
สั่งมาขาย
อยากกินไข่ไข่ดาว
แบบว่า
มันพี่น้องมัน
เฮ็ดปูดองนี่ดองใส่หยังแหน่
อันใส่น้ำปลา น้ำปลาที่พะรส
ฮะเอานะ
ใส่น้ำปลาที่พะรสเอ้านั่นเด็ก
บอสจำหัว
ใส่น้ำปลาที่ปลารส
ท่านปรับลูก
ใส่แต่น้ำปลา ใส่อันบางคนเขาเจ้าก็ใส่ทุบกระเทียมใส่หลักใส่ชูรสน้ำจักหน่อย แม่ใส่น้ำปลา น้ำปลาที่พะรสได้จังใดน้ำปลาอื่นบ่ได้
ปลาอื่นไม่แซ่บอ่ะ
มันเหม็นมันมันบ่นัวเพราะอันน้ำปลานี่มันเค็มบานเฮาไปดองมันก็พอดี
ก็ดอก
แกงปลา
ก็ดี
แกงปลาข้อใหญ่พี่น้อง
เราก็ยังไม่หัวแล้ว
ปลา
โอ้
ยังก็
อืมลองปลาแล้วเขา
ปลาข้อใหญ่มาก
เขาหมอน
ปลาข้อใหญ่มากหอดแล้ว
ปิ้งปลาดุกพี่น้องค่ะ ปิ้งปลาดุกยั่วๆ ตำบักหุ่งเพิ่ม
แกงปลา
เอ้ามันจับมัน
แล้วก็มี ต้มปลา แกงปลาคอใหญ่ อาหารฝีมือคุณแม่นะจ๊ะ ตื่นขึ้นก็มาเลยได้กินเลยพี่น้องถ่ายรูปแล้ว อาหารบ้านๆ
เราไปกินข้าวบ่
กินก็จะได้ใจตาละ
อยากหยังพี่น้อง อยากเมนูหยังว่ามา
กินแล้วตาละเป็นเด็ก
หัวหยอง
หัวหยอง
ลมมันลมพัดลมพัด
ไปแม่ยองกับเขาว่า
ไม่คือหัวหยองเห็นไหม
ลมพัดลมพัด
น้องตะเกาบอกมัน
พักใส่ถ้วยนี้เนาะ
เอิมเอฟซีมากินของไหม
มาเด้อ เอฟ ซี ทุกทุกคนเด้อคือฮอดแม่ตอมบ่แม่ตอมเฮ็ดแนวกินแซ่บแท้ๆเด้
วันมา
มาเด้อมากินเด้อฝีมือแม่ตอมเคยกินบ่ แกงปลาค่อใหญ่พี่น้อง แกงปลาค่อใหญ่ใส่กะหล่ำปี
มา มา เข้ากันค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องมากินข้าวน้ำกันค่ะ ข้าวน้ำกันเด้อค่ะเด้อ ปิ้งปลาดุกค่ะ ตำบักหุ่งพี่น้องแกงปลา เอาตำจะเอี่ยมเลยสมบอก
อ้าวเด็กกินเลย
เอาย่างไปยังสมัคร
อ้าวก็กิน
นั่งกินอยู่นี่
มันก็กินข้ามเดียว ไปของน้ำมันหรือเป็นหยัง
ว่าฉี่บ่
วะ
ย้ายตับ
ขาดความความสุขบ่
บอลลูน เดี๋ยวรีโมทมา
ต้มไข่ห่อไปแล้ว
อืม ให้ต้มไข่อ่ะ
น้ำอย่างกินของน้ำหมูเด้อ
มาต้องดิ
อืมอืมอืม
บอกไปหอมมันตึกแค่มัน
เออก็มาดูแล้ว
แล้วว่าแล้วเห็นว่า
เออเราได้แล้ว
ติดแปลว่าตัวมัน
ได้กินแกงไก่ตัวแล้วมาเออคนนี้อยู่คนเฮ็ดแล้วคนเนาะ
อะไรกินเก่งเลย
ไปแกงปลาก็ปิ้งปลาให้เขาแล้ว
อืม อืม
เออเออเขาขาไป บอกกัน
พอกินกับเราแล้วว่าแม่กิน มันได้กินแล้วหิวเขาเลยต้มปลาวะก็เห็นไงก็ตึกแค่นั้นไปมันเขาเขานำ
เราตกอยู่บ้านเราได้สองตัวมากินกับหมูเรา
นั่นแหละกาลงไปบ่เห็นแล้วเว้ยนี่เอาว่ะ
เปิดแห้งเลย เปิดเท่าไหร่นะ
โอ้ย
แซ่บเป็นไห้พี่น้องครับปิ้งปลาดุก
มาบ่ได้สี
อืม
ปลาไหลมาปลาเราเนาะ อู้แอบเป็ดนี่นี่
ไปตึกหน้าพญาศรีวัน
เราตึกมาขายแม่ซื้อเอาน้ำเหล้า
อืม
แต่ยังถามเราว่าผู้ใดอยากได้ปลาคอไปเอาเด้อสั่นปลาคอใหญ่สั่นแม่ก็เลยมาแม่ก็เลย
เห็นบ่ เจ้ากินตอนตอนมันดิ
อืมกินอยู่กินได้อยู่
เผ็ดอยู่ด้วยนี่ นี่ ก็กินได้
ต้องกิน ไม่ใช่ไปกิน
ว่าอยู่ นะอ้าวอ้าวอ้าวยืลวงสิวันนี้
ตักออกแล้วจังตักบักพริกใส่โอ้จังใส่บักพริกเลย
หิว
เมื่อกี้ ป่าเยอะ
หิวว่ะแล้วเขาบ่เคยลวงสิ
มันเคยขึ้นมาเรื่องเฮี้ยนแล้วมันก็ขึ้นมาตลอดเอามันออกไปมาก
มันหยาม
มาแม่ออกไปได้ไหม
มาอันใดสีแข็งกว่ามาอันใดสีแข็งกว่า
มึงไปอยู่บ่มึง
มาอันใด
เขาไปอะไรไม่เตรียมตัวหรอ
มึงก็บ่อาบน้ำ
นี่อันใดสีแข็งกว่าอันเล็กนี่
ไกลกันบ่ไปร่างเมือง เราไปไกลๆยังไปอยู่
ยังมาเตรียมผ้าห่มเพิ่นบอกไงไปมันเนี่ย
น้าผมขึ้นคนต้นยง
เล็กนี่นี่
หออินดำหมดแล้ว
บอก
ไปเจอตัวน่ะ
เอาเสียงลงหน่อยลูก
โอเค
เอาเสียงลง
เอาเสียงดังอย่างลูกไม่ยุ้ยถามคลิปอยู่จ้า
อ่าบ่เสียนะคะ
มัน
ใบมอนใบมอนเอาเสียงลงหน่อยลูก
มัน
มันหยอกกันเลยลูก เขาเหมือนยิน
มันจะเจอลิขสิทธิ์นะคะ
ปล่อย
ลาทากินเนื้อย่างเนี่ยนี่แม่ยังไม่ซื้อเนื้อย่างมาจ้ะ
เลย
มัน
มัน
กินมาซ้ำไหม
บ้านเราคนกิน
จุ่มใบรุ่นเขาจะมากินเขามากินข้าวดาวพี่
เบียดบอกหมูเบียดบอก
ไม่รุน
น่าจะกินเนื้อย่างก็หมูเบียดมัน
ไม่รุนไทย
สิมาเด้
กินเลยขี่รถเด้อ
ไม่ได้ล่ะ
เขากินเหล้าบ่ถึงมึงกินเขากินเหล้าเลยเนาะ
กิน
ต้มพร้อม
เมื่อนั้นขี่จักรยานขี่จักรยานไหมครับลูกนี่แต่แล้วก็พากันสอนจักรยานมาเอามาอ่างแม่แม่ น้องหญิง ผมขี่จักรยานเนี่ยว่ะผมจะขี่มอเตอร์ไซค์เด้อสันเฮ้ยมันได้พอสองมือเด้อหญิงมา เหมือนมาขี่มอเตอร์ไซค์ ขี่จักรยานมาหากันจังว่าอะไร แม่ไปขี่มอเตอร์ไซค์ ขี่จักรยานเรา
คือคือเห็นนะ
มันไม่ได้พอสองมือดอก
วัยรุ่นห้าว
เก่งหลาย
อืมทำไมมัน โอ้เฮีย
วัยรุ่นต้องมีบาดแผลเป็นธรรมดา
ข่อยก็วันนี้รอดตายมันสิบเดือนด้วย
แล้วเจ้ามึน
น้องพี่เขาน้ำแม่ไหมลูก
ไปว่ามันโลกยนขานบ่อะ
คือหูใส่คือหูวะ
อันนี้กองออกมาจบ
อะไรคะ
อาบน้ำไม่บังสักหน่อย
อาเป็นหยัง
เอาสิต้นมะละ
มันหนาวแบบเด้สวัสดี
ที่เขาไม่รู้
เนี่ยไม่หมองอยู่เด้
นอนในเต็นท์
ไป ขอกินไหม
ตั้งใจสิไปอยู่แล้ว
นี่เขากันเร็ว
เอาเต็นไปอยู่เอาเต็นไปอยู่เนี่ยเอาไปสองอัน
เอาเต็มไปน่ะ
มาล่ำมูบอกแม่
มันมีอันเดียว
อืม
แจ็คบาทเพิ่งคุยพร้อมกันได้มือ
จ้างเขาบอก
ลงสักอะฮะ
งานเขา
เอา
พวกยายน้องเพิ่นเฮ็ดบุญมา
ไปตังมาไป
งานเขาครับ
อย่างนั้น
เขามาถามเขาเด้อ
มันเบิดแล้วแม่
อืมจะกิน
ทำเพื่อเผา
เฮ็ดปีใด
ลามากค่ะ
เขาสิเฮ็ดปอบหมู่อันเดือนสี่เดือนนี่ล่ะ
ไว้
อันนั้นไม่ติแม่บ่
เออ
อย่างเต้นเนิ่น ตามที่ปอบหมู่จักยามได้เขาเจ้าสิรู้จักหมู่ บ่ได้ดอก
อืม
เนี่ย
ตำหูมาหูครับ
ไม่ไหว
เป็นหยัง
มันหลายอะไรวะบ่
นายกินนั้นเบิดตัว บ่แซ่บ
ครับอยู่
โจ้จำได้ปะล่ะ
อืมคอยจะเอาใส่มา
นี่พอไปใส่มุ้งนี่หรอ ไม่ใหญ่
แซ่บพี่น้องค่ะ
ไปจำว่าไม่ได้นั่นนั่นได้เร็ว
สุดยอดค่ะ
อีปูอีปู
เขาอยู่หมอไปพอตั้งค่ะ
กินของน้ำกันด้วยจ้า
บ้านมาปะ
เฮ้ยพออยู่ข้างรุมไป
ปูดองอืมเฮ้ย
พอตั้งเขาจ้างให้แม่มาเด้อ
แบบมัน
เอาเลย ไป
อยากกิน
กดบ้างไหมนะ
แบบมันเลยอีปู